คันนี้ราคา 3,000 กว่านะครับ เขากำลังจะส่งนะครับกำลังจะใส่แพ็คส่งนะครับ สวยครับ 3,000 กว่า ก็ไม่แพงนะผมว่า
ไม่ต้องซื้อกล้องนี่มามั้งอยู่ว่าเราขายจักรยานขาย
ก็ทำเป็นวิดีโออย่างเงี้ย
วิดีโอใช่ไหม
แล้วเราก็
อัพลง
อัพลง YouTube แล้วก็คนเขาจะเข้ามาดูไง ก็ผมก็ทำให้นู่นร้านเหล้าเขาก็ผมก็ไปถ่ายอย่างเงี้ยแล้วก็ ขอเบอร์ไลน์เขาไว้ แล้วลูกค้าเขาก็จะเข้ามาเองเดี๋ยวเข้ามาเอง เพราะบางทีเข้ามาไม่ได้ไง แล้วมันเป็นช่วงโควิดเดินทางไม่ได้นี่ไง แต่ถ้า โอกาสส่งให้เขาได้แล้วก็ ส่งให้เขาได้ ติดต่อกันได้เก็บเงินปลายทางเนี้ยยิ่งสะดวก สมมติว่าถ้ามีคนอยากได้อย่างเงี้ย เขาไม่มาแล้วส่งรูปไปให้เขาดูได้ไหม
อ๋อพวกผมไม่ได้ส่งครับ เอามาซื้อที่นี่ที่เดียวแต่ว่าบางครั้งก็ส่งให้เนี่ย
แล้วก็ส่งให้
เจ้าอีกก็ส่งให้ครับ
ได้ไหม
ได้ครับเนี่ยเจ้าอีนะแต่ว่าหลานคนนี้เนี่ย ส่งให้ก็ได้
อ๋อเหรอแต่เจ้านี้ไม่ได้ส่ง
ไม่ได้ส่งเลยครับ
อื
ลูกค้าประจำก็มาเอาที่นี่หมด
ม อ๋อแต่ที่นู่นเขามาเอารถที่นี่
ครับผม
อ๋อ หมายความว่าที่เจ้าที่เขาส่งเขาก็มารถที่ไป
ใช่ใช่
อ๋อ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวจะไปถามดูเนาะ
ครับผม
บางทีก็เดี๋ยวนี้มัน คือเขาอยากได้แต่มันมาไม่ได้
ใช่ใช่
ถ้าอย่างนี้ถ้ามีคนเขา เอารูปให้เขาดูแล้วเขาสั่งมาเนี่ยส่งให้เขาไหมครับ
ใช่ครับนี่ครับที่ผมส่งทุกวันอยู่แล้วครับ
อ๋อส่งเหรอครับ งั้นผมต้องขอเบอร์โทรเบอร์
เข้าไปดูในเพจได้เลยครับเข้าเฟซบุ๊กไปเลยวิตเตอรี่ครับวิตเตอรี่จักรยาน
วิกตอรี่จักรยานนี่ครับ
ครับผมครับ
แล้วก็ผมจะได้เบอร์ไลน์ไม่มีเหรอเดี๋ยวคนนี้เขาเข้ามา
เป็น084ครับ
084นะครับ
327ครับ
3 ตอง 7นะครับ
500
500
ครับผม
084
3777 500
โอเคครับ
ครับ
ถ้าใครสนใจก็เข้ามาดู
ในเพจก็ได้ครับ
ได้ก็ได้ดูในถามในไลน์นี่ก็ได้ติดต่อยังไง
เพจหรือ ไลน์หรือว่าเฟซก็ได้ครับที่ชื่อว่าวิกตอรี่นะครับ
เฟซก็ได้เนาะ รถมีเยอะแยะใช่ไหมครับ
มีหลากหลายยี่ห้อครับพี่ลองเข้าไปดูครับผม
ครับผมครับผมจะให้เขาเข้ามาดูเนาะ สวัสดีครับวันนี้ผมลูกแม่สอดพากิน จะพามาดู รถจักรยานมือสองจากญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เป็นท่า10นะครับ จะมาดูในช่วงไอ้โควิด ระบาดนะฮะช่วงนี้มันก็ยัง มีโควิดระบาดอยู่นะครับ แต่ว่า ชายแดนเขาก็ปิดหมดนะครับ ไม่ให้ข้ามไปข้ามมานะฮะ รถก็ ข้ามไม่ได้ ตอนนี้ก็สินค้าก็มีอยู่นะเยอะแยะเลย นี่ครับรถสวยๆนั่นเลย อยู่ ที่ท่า10นี่นะครับ รถเยอะนะครับนี่รถเสือ ภูเขาก็เยอะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยที่ท่า10เดี๋ยวลองถามเจ้าของเขาดูนะไม่รู้ว่า ใครเป็นเจ้าของ ตรงนี้ก็ไม่รู้ใครเป็นเจ้าของ อันนี้เจ้าเดียวกันไหม
ยังอยู่กัน
ที่เดียวเลยเหรอ
ครับผม
รถนี่สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ อันนี้มันเป็นพวกเสือ ภูเขาเนาะ
ครับผม
อย่างนี้ราคาประมาณเท่าไหร่เนี่ย
รุ่นนี้นะ2,500 2,600
2,500 2,600เหรอ
ครับผม
ก็ไม่แพงเนาะ 2,500 2,600แล้วอยากเป็นจักรยานทั่วไปอ่ะ
ถ้าไม่แรงก็1,200 1,300 1,400ครับ
สอง อย่างนั้นก็เป็นพันกว่าๆใช่ไหม
ครับผมรุ่นนี้1,300 1,400ครับ
1,300 1,400ไอ้ที่แขวนอยู่ข้างบนนี่ก็จะแพงหน่อยบ้างนะ ไม่ถ้าถามหน่อยนะอย่างนี้นะ อันนี้50เนาะ
ครับผม
อ๋อนี่รู้ยี่ห้อจากกัวเหรอ จากกัว ข้างในนี่ก็มีนะครับเนี่ย ที่แขวนไว้เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย ไอ้อย่างนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
รุ่นนี้นะ ถ้ารุ่นนี้ก็เป็นหมื่นกว่าครับเนี่ย
ทำไมราคา
รุ่นนี้มาแพงครับเป็นที่ยี่ห้อใช่ไหม
อ๋อยี่ห้อมันด้วยเหรอ
ครับผม
เออ
มี3,500 4,000ก็มี7-8,000ก็มี
เก็บราคาก็มีนี่นะ
ครับผม
ถ้าอยากเป็นกระดาษเล็กนี่พันกว่าบาท
รุ่นนี้ไฟฟ้าครับไฟฟ้าก็6,000 กว่าครับ
อ๋อ มันเป็นไฟฟ้าด้วยเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นรถไฟฟ้าขนาดเล็กพับได้ ราคาเท่าไหร่เนี่ยไฟฟ้านะอย่างนี้
อันนี้5,500ครับตัวนี้
อย่างนี้5,500นะครับ กระทัดรัดด้วยครับ ขนาดเล็ก ราคาก็ 5,500ได้ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ปั่นได้ออกกำลังได้น่าสนใจ สนใจก็ติดต่อมาที่นี่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาเบอร์โทรไว้ให้นะครับ นู่นก็ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ แต่นู่นไฟฟ้านั่นเลยครับนะ ไฟฟ้า เนี่ยนะถามหน่อยนะ ถามหน่อย เดี๋ยวก็มองไม่ค่อยเห็นนะ ถ้าสมมติว่าช่วงนี้ มันเดินทางไปเดินทางมาไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่ไปไม่ได้ครับ
ถ้าสมมติมีคนอยากได้
ไม่ได้ แต่ไม่ได้เลยครับ
แต่เขา ฮะ
สมมติอยาก เอาไปที่ไหนเนี่ย
สมมติว่าถ้ามีคนอยากได้อย่างเงี้ย เขาไม่มาแล้วส่งรูปไปให้เขาดูได้ไหม
เอาพวกผมไม่ได้ส่งครับ เอามาที่นี่ที่เดียวแต่ว่าบางครั้งก็ส่งให้เนี่ย
แล้วก็ส่งให้
เจ้าอีกก็ส่งให้ครับ
เออ ได้ไหม
ได้ครับเนี่ยเจ้าอีกนะแต่ว่าหลานคนนี้เนี่ย ส่งให้ก็ได้
อ๋อเหรอแต่เจ้านี้ไม่ได้ส่ง
ผมไม่ได้ส่งเลยครับ
อื
ลูกค้าประจำก็มาเอาที่นี่หมด
ม อืมอ๋อแต่ที่นู่นก็มาเอารถที่นี่
ครับผม
อ๋อ หมายความว่าที่เจ้าที่เขาส่งเขาก็มารถที่ไป
ใช่ใช่
อ๋อ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวจะไปถามดูเนาะ
ครับผม
บางทีก็เดี๋ยวนี้มัน คือเขาอยากได้แต่มันมาไม่ได้อะ
ใช่ใช่
มันมาไม่ได้เขาก็ อยากจะไอ้ที่ให้ที่มันส่งให้ได้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เออเดี๋ยวผมจะไปถามตรงนู้นเนาะ ที่ ที่เขาส่งให้ แล้วแต่ว่ารถก็มาเอาที่เนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
อืม แต่รถก็เยอะนะตรงเนี้ยรถเยอะ สวยๆมากเลย ราคาไอ้ที่ เสือหมอบนี่ก็ เสือภูเขานี่ก็ ไม่แพงนะครับ2,000กว่า สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะไปดูฝั่งนู้นฮะ ตรง50อยู่ตรงนี้เห็นฝั่งนู้นเลยนะครับ เห็นไหมครับตรงนั้นมีแม่น้ำกั้นอยู่หน่อยเดียว ฝั่งนู้น เดี๋ยวเดินมาดูร้านนี้หน่อย ร้านนี้เขาบอกว่า เขาส่งให้ได้ โดยที่เรา ไม่ต้องมาครับ ก็คือเขาจะส่งรูปมาให้ดู ผมจะขอไลน์เขาด้วยฮะ อ๋อร้านอยู่ตรงนี้ อ๋อมันร้านเดียวร้านนี้เขาก็ไปเอารถที่นู่นจากฝั่งนู้นครับ อืม อืมน่ารถสวยครับ รถสวย อย่างนี้นี่คันเท่าไหร่ครับเนี่ย
แล้วแต่ครับพี่
อืม
แล้วแต่คันครับ เดี๋ยวที่บอกของกูที่ร้านก็800 900เหมือนกัน
ไม่ถ้าอย่างเงี้ย ถ้ามีคนเขา เอารูปให้เขาดูแล้วเขาสั่งมาเนี่ยส่งให้เขาไหมครับ
ใช่ครับนี่ครับก็เหมือนส่งอยู่
อ๋อส่งเหรอครับ
ฟังอยู่แล้วครับ
งั้นผมต้องขอเบอร์โทรเบอร์
เข้าไปดูในเพจได้เลยครับเข้าเฟซบุ๊กไปเลยวิคตอรี่ครับวิคตอรี่จักรยาน
วิกตอรี่จักรยานนี่ครับ
ครับผมครับ
แล้วก็ผมจะได้เบอร์ไลน์ไม่มีเหรอเดี๋ยวคนนี้เขาเข้ามา
เป็น084ครับ
084นะครับ
327ครับ
3 ตอง 7นะครับ
500
500
ครับผม
084
3777 500
โอเคครับ
ครับ
ถ้าใครสนใจก็เข้ามาดู
ในเพจก็ได้ครับ
ก็ได้ดูในถามในไลน์นี่ก็ได้ติดต่อยังไง
เพจหรือ ไลน์หรือว่าเฟซก็ได้ครับที่ชื่อว่าวิคตอรี่นะครับ
เฟซก็ได้เนาะ รถมีเยอะแยะใช่ไหมครับ
มีหลากหลายยี่ห้อครับพี่ลองเข้าไปดูครับผม
ครับผมครับผมจะให้เขาเข้ามาดูเนาะ เป็นเจ้าของเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผมวันนี้เป็นเจ้าของเขาเลยนะครับถ้าสนใจเข้ามาดูในเพจดูในไลน์เขาได้นะครับ
ครับ
โอเคเพราะช่วงนี้มันไปเดินทางเดินทางไม่ได้ไงบางคนเขาอยากได้แต่ว่ามาไม่ได้
ผมเดี๋ยวพี่
แต่ถ้าเราบริการให้เขาอย่างเงี้ยผมว่า ก็น่าจะได้เยอะน่าจะมีคนสั่งเยอะ
เนี่ยพี่ถ่ายเนี่ยคือส่งเนี่ยเวลาส่งจะเป็นแบบนี้เนี่ย
ส่งเนี่ยเขาจะส่ง ลักษณะ
นี่ลักษณะนี้ก็จะส่งใช่ไหมครับ
ที่ส่งนะครับ
โอเคนี่ก็กำลังส่งนะครับส่งตามลูกค้า ครับผมก็มีร้านที่นู่นเนี่ยข้างนอกอ่ะผมก็ไปถ่ายเขาอย่างเงี้ย แล้วเขามีคนเข้ามาสั่งเยอะเลย แต่ก็ต้องขอเบอร์ไลน์เข้าไปนะ
ได้ครับ
ครับผมครับ
ถ้าบางคนก็เข้าไปดูในเฟซนะครับ
อ่าฮะ
เฟซมีตั้งหลายตัวครับเข้าไปดูได้เลย
อ๋อมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวจะบอกนี่จะเข้าไปเนี่ย
อาหวังไว้วิกตอรี่
อืม
พวกนี้ครับดูได้หมดเลยครับเข้าไปดูนะครับ
เข้าไปดูข้างนี้ได้นะครับโอเคครับผมตามนี้เลยนะครับ
ครับผม
โอเคครับ คันนี้ราคา3,000กว่านะครับ เขากำลังจะส่งนะครับกำลังจะใส่แพ็คส่งนะครับ สวยครับ3,000กว่า ก็ไม่แพงนะผมว่า
ต้องซื้อกล้องนี่มาบ้างอยู่ว่าเราถ่ายจักรยานถ่าย
ก็ทำเป็นวิดีโออย่างเงี้ย
วิดีโอใช่ไหม
แล้วเราก็
เราอัพลง
อัพลง YouTube แล้วก็คนก็จะเข้ามาดูไง ก็ผมก็ทำให้นู่นร้านเหล้าเขาก็ผมก็ไปถ่ายอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า
ขอเบอร์ไลน์เขาไว้
ครับ
แล้วลูกค้าเขาก็จะเข้ามาเองเดี๋ยวเข้ามาเอง เพราะบางทีเข้ามาไม่ได้ไง แล้วมันเป็นช่วงโควิดเดินทางไม่ได้ด้วยไง แต่ถ้า โอกาสส่งให้เขาได้แล้วก็ ส่งให้เขาได้ ติดต่อกันได้เก็บเงินปลายทางเนี้ยยิ่งสะดวก สวยนะครับ โอเคนะครับ ถูกใจชอบใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วผมจะไปหาร้านให้ดูอีกนะครับ ร้านนี้ บริการส่งถึง บ้านนะครับ ตามเพจที่เขาให้ไว้กับเบอร์ไลน์ที่เขาให้ไว้นะครับถ้าใครสนใจเข้าไปดูได้นะครับขอบคุณมากครับ